นุชนะคะวันนี้เนี่ยก็ดีใจมากๆเลย สิ้นสุดการรอคอยสักทีนี่เป็นชุดตั้งต้นนะคะ ที่นุชใช้อยู่เดือนหนึ่งแล้ว วันนี้เนี่ยไปรษณีย์ก็มาส่งอีกชุดหนึ่งค่ะ เป็นชุดที่นุชเนี่ยตั้งเซตค่าไว้เอง เรามาดูกันนะคะว่าเราจะใส่เข้าไปในเครื่องนี้ยังไงบ้างเห็นไหมคะหน้าตาข้างในจะเป็นแบบนี้เราก็แค่แกะมันออกเองค่ะเรามาซูมกันหน่อยไหม
เดี๋ยว
ซูมหน่อยช่วยหน่อย ปึ๊บเราก็แค่กดตรงนี้มันก็เด้งออกมาเลยค่ะถอดออกมาแบบนี้เงี้ยง่ายมากตอนแรกคิดว่ายากเย็นค่ะจริงๆง่ายแล้วก็แบะอันนี้ออกมาปุ๊บ เดี๋ยว เน่ออกมาเห็นไหมคะเรียบร้อยแล้วข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะแล้ววันนี้เนี่ยนุชก็จะมีชุดใหม่มาเป็นชุดที่สดใสปิ๊งปังแบบนี้เลยเดี๋ยวจะมาแกะกันนะคะเดี๋ยวชุดใหม่ก็จะมีแบบนี้ออกมาค่ะง่ายมากๆเราทำยังไงคะเราก็แกะออกมา3กล่องนี้กับอีกตัว
ก่อน
day แล้วก็ตัว night เซรั่มนี้จะมี3ชนิดเพื่อที่จะมาปรุงให้เราว่าเราชอบครีมบำรุงแบบไหนเราอยากได้แบบไหนเราจัดไปเลยเฉพาะเราค่ะเดี๋ยวนุชจะมาทำการใส่ให้ดูกันนะคะเรามาเปรียบเทียบจากอันเดิมที่มันมีอยู่แล้วเห็นไหมคะเราถอดออกมาปุ๊บเราก็เรียงง่ายๆเลยว่าเราควรจะต้องใส่ยังไงค่ะเราก็เริ่มจากการถอดก่อนเห็นไหมคะแล้วก็ถอดจุกออกมาให้หมดเลยแล้วเราก็เริ่มจากใส่ที่แท่นขาวนี้ก่อนเราก็มองดูเลยค่ะว่าอันนี้เนี่ยเขาเรียงกันยังไงเราก็เรียงเหมือนกับเขาเป๊ะๆเลยอย่างเช่นอันนี้เนี่ยเขาเรียงกันแบบนี้เราก็ต้องชนิดเดียวกันเลยก็คือเราก็ต้องเอาสีเขียวเนี่ยวางตรงนี้ก่อนปุ๊บ
ค่ะเรามา
ใส่เข้าไปปุ๊บมันก็จะตรงลงล็อกมันพอดีนะคะเนี่ย ให้เป็นครึ่งวงกลมเนี่ยล็อกหนึ่งสีที่สองก็จะเป็นสีฟ้าเราก็ใส่เข้าไปให้มันลงล็อกอีกเหมือนกันนะคะ เนี่ยอันที่สามก็คือจะเป็นสีม่วงนะคะแล้วก็ลงไปปุ๊บเห็นไหมคะเรียบร้อยแล้วค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วเหมือนกันเป๊ะเลยของใหม่กับของเก่านะคะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาเนี้ยหยิบนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ต่อเข้าด้วยกันเห็นไหมคะแล้วรูตรงเนี้ยเห็นไหมคะกับท่อพลาสติกในการส่งผ่านเนี่ยมันก็จะเข้าไปที่หัวปั๊มตรงนี้เนี่ยก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการต่อ
ต่ออันนี้ส่วน
เจ้าตัวเซรั่ม3ชนิดนี้เห็นไหมคะเรียบร้อย เหมือนอันของเดิมเป๊ะเลยแล้วก็อันนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลยค่ะถอดมาปุ๊บก็ใส่งานได้เลยเราลองมาใส่เครื่องกันดูไหมคะทั้งหมดนี้เราจะมาใส่เครื่องกันใส่ง่ายๆเลยแล้วก็ใส่อันนี้ลงไปปุ๊บ แล้วก็ดัน ตรงกลาง เห็นไหมคะเสร็จแล้ว แล้วเราก็ใส่สีน้ำเงินเราก็ใส่กับตัวกลางคืนตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมคะ เนี่ยเสร็จแล้วแล้วนี่ก็เป็นตัว day นะคะตัว day เราก็ใส่เข้าไป ง่ายมากแค่นี้เราก็ปิดปุ๊บ
ไหมคะง่ายมาก
แล้วก็ใช้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวครั้งหน้านุชจะมาสอนวิธีการตั้งค่าเครื่องนะคะ บ๊ายบายค่ะ